นี้พาไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจกันก่อนครับพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงรายออกเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ นายชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมส่วนราชการพบปะและให้กำลังใจพสกนิกรชาวจังหวัดเชียงรายกลุ่มที่ 2 จำนวน 760 คนในพื้นที่อำเภอแม่สาย เชียงแสน แม่จันและอำเภอแม่ฟ้าหลวงก่อนออกเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
โดยการเดินทางได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประชาชนเดินทางด้วยความปลอดภัย และทันตามกำหนดการ ซึ่งจังหวัดเชียงรายได้กำหนดรอบการเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพรวม 4 รอบ ปัจจุบันดำเนินการไปแล้ว 2 รอบ เหลืออีก 2 รอบ คือรอบที่ 3 วันที่ 27 ธันวาคม 2568 และรอบที่ 4 วันที่ 15 มกราคม 2569 เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในทุกพื้นที่ได้ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างทั่วถึง
ครับ
อีกหนึ่งบรรยากาศ